ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปที่ สบายใจโฮมสเตย์นะครับก็ อย่างที่บอกนะครับว่า แก่งกระจานเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ ขอบแก่ง กระจานนะครับก็คือเป็นขอบอ่างแล้วก็ ตัวผมเองมีธุรกิจโฮมสเตย์เล็กๆอยู่ที่แก่งกระจานนะครับซึ่งรองรับนักท่องเที่ยวที่ส่วนใหญ่ชอบมาตกปลาแล้วแต่สิ่งที่ เป็นความประทับใจทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย นะครับโฮมสเตย์นี้คือมีตั้งแต่คือต้องบอกก่อนว่า อยู่กับผมมา10 กว่าปีแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับญาติผู้ใหญ่มาอีกเป็น10 ปีนะครับตั้งแต่ก่อนยุค พลเอกชาติชายนะครับนั่นก็คือหมายถึงว่าก็อายุนานแล้วนะครับแล้วเมื่อก่อนก็ไม่ได้เป็นโฮมสเตย์หรอกครับแล้วก็เป็นการที่เรา นะครับทำเป็นที่ปลูกผลหมากรากไม้แล้ววันหนึ่งถึงยุคที่ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปธุรกิจที่เกี่ยวกับหนังสือนะครับ กับรายการทีวีเริ่มมีปัญหานะครับเราก็นะครับก็ move เป็นโฮมสเตย์เล็กๆที่เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยววันนี้จะไปชมกันนะครับว่า นะครับตรงนั้นมันมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้ระหว่างทางเนี่ยผมบอกเลยว่าสิ่งนี้ที่ผมชอบเสมอคือตอนเดินทางไปที่ที่นี่ก็คือเส้นทางนะครับของ อำเภอตำบลแก่งกระจานนะครับที่มุ่งหน้าสู่สบายใจโฮมสเตย์อันนี้เปิด search Google ได้เลยนะครับเป็นโฮมสเตย์เล็กๆที่มีบ้านพักเล็กๆแล้วก็มี คนชอบมากางเต็นท์ตกปลากัน จากเขื่อนแก่งกระจานนะครับมุ่งหน้าสู่สบายใจโฮมสเตย์เนี่ย ใช้เวลาประมาณสัก20 นาทีนะครับไม่ไกล นะครับก็คืออยู่ใน area ใกล้ๆกันนะครับ ที่ใช้เวลานานก็เพราะว่า เหตุผลง่ายๆเลยก็คือเส้นทางก็ไม่ได้ใช้ความเร็วไม่ค่อยได้นะครับก็ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีรถนะครับเส้นทางเงียบกริบนะครับก็ ตอนนี้ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูร้อนนะครับซึ่ง อุณหภูมิที่แก่งกระจานเนี่ยผมบอกเลยว่า37 38นะครับร้อนมากนะครับบางช่วงก็คืออาจถึง40กว่า50แต่สิ่งที่สำคัญที่มันดีก็คือพอช่วงเย็นเนี่ยมันก็เย็นนะครับต่อให้จะร้อนแค่ไหน ก็ยังเย็นอยู่นะครับนี่คือ ความสบายของแก่งกระจานนะครับ บางคนถามผมเดินทางกี่คนครับปกติคือ ชีวิตเป็นนักเดินทางจริงนะครับไปเมืองนอกก็ไปคนเดียวนะครับไปมาทั่วโลกแล้วก็เดินทางคนเดียวนะครับ ชอบในการเดินทาง ในช่วงวันหยุดก็ นะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนิดนึงแต่ถ้าวันธรรมดาก็ มีไม่เท่าไหร่แต่วันนี้เป็นวันที่ฝนตกด้วยนะครับก็เหลืออยู่ของพี่โต้งเต็นท์เดียวนะครับแสนรักนะครับ อยู่กันมานานประมาณน่าจะ10 ปีแล้วนะครับอยู่กับผมมาตั้งแต่ไม่กี่ขวบนะครับ เชื่องนะครับเชื่องมากเราก็ชอบแย่มันแล้วมันก็ชอบแย่เราพอเผลอมันก็งับเรานะครับเป็นม้ารับแขกนะครับใครๆมาก็ถ่ายรูปได้เล่นได้แต่ก็ ในส่วนตัวก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้ไปยืนอยู่หลังม้านะฮะเพราะม้าก็เป็นม้าครับก็คือเป็นสัตว์เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ฉลาดนะครับ คือตอนมาได้มานะเป็นม้าไทยนะครับที่สวยนะครับแต่จะมอมนิดนึงแสนรักชอบเล่นน้ำกับชอบเล่นโคลน นะครับนี่คือสไตล์ของแสนรักเขา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ต้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ต้องมาบ่อยไหม
ก็บ่อยครับที่
แล้วทำไมถึงมาที่นี่ที่ตั้งเยอะแยะ
อ๋อก็ที่นี่มันรู้สึกว่ามันมีความเป็นส่วนตัวดีครับแล้ว มาก็ได้ปลาบ้างไม่ได้ปลาบ้างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าขอได้มาตกปลาก็มีความสุขครับ
ตะกี้เห็นบอกได้2ตัวเล็กๆปลารับแขก
ครับเล็กๆปลานิลครับปลานิล
โอ้ปลานิล
ปลานิลตัวเล็ก
ไซส์เท่าไหร่ครึ่งโลได้ไหมฮะ
ไม่ถึงครับประมาณ3 ตัวโล
3 ตัวโลนะก็พอดีทอด
ครับ
คนเดียวเนี่ยมีรูปเสื้อพี่ที่มีเสื้อด้วย
ครับ
นะครับก็มาบ่อย
มาบ่อยครับมาบ่อย
นะครับวันนี้มาเงียบมันบรรยากาศเงียบเหงาฝนตกด้วย
ครับ
อย่างที่บอกครับเพื่อนๆมาตกปลากันบ่อยส่วนใหญ่ก็มาพักผ่อน
พักผ่อนกันครับก็ผมเกษียณงานแล้วไม่ได้ทำงานแล้วก็มีเวลาก็เลยมาได้บ่อยครับ
นะครับ นี่ขนาดเกษียณแล้วนะยังดูหล่อปิ้งอยู่เลยนะขอบคุณพี่โต้งครับขอบคุณครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อีกมุมหนึ่งครับปกติน้ำจะขึ้นถึงบริเวณนี้เลยนะครับก็จะมีเรือนะครับอยู่ด้านนี้เป็นเรือเหล็กนะครับของนักศึกษา ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่กับลุงบัวนะครับที่ แก่งกระจานสบายใจโฮมสเตย์ สวัสดีบัว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีเยอะแล้วโอเค
10 กว่าปีแล้ว
ครับ
ทำไมลูกค้าที่นี่ถึงชอบบัว
มันอยู่ที่ บริการอยู่ที่ผู้
อยู่ที่บริการ
คำพูดด้วยครับ
จริงๆบัวเป็นคนพม่าเข้ามาทำงานถูกต้อง10 กว่าปีแล้ว
ใช่ครับ
มีลูกมีเมียแล้ว
มีครับ
แล้วตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า คนที่มาที่นี่ส่วนมากชอบบริการบัว
ก็ใช่ครับ
ทำไมตอนนี้พออะไรออกทีวีแล้วเงียบกริบเลยฮะบัว
<chuckles>
นะครับก็บัวก็เป็นคนดูแลที่นี่อยู่มา10 กว่าปีแล้วนะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่มาที่สบายใจโฮมสเตย์มีปัญหาติดข้องอะไรก็หาบัวได้
ครับ
นะดูแลเต็มที่
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็คือมาจะบรรยากาศที่ฝนตกนะครับเพื่อนๆคนไหนก็อยากมาก็ search ใน Google นะครับว่า สบายใจโฮมสเตย์นะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้กางเต็นท์คนละ100 บาท
ครับ
เท่านั้นนะครับก็มีบ้านเล็กๆอยู่ 2-3 หลังนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะพักผ่อนและจะตกปลานะครับกับสบายใจโฮมสเตย์ตอนนี้คือผมขออนุญาตลาไปก่อนฝนกำลังมาแล้วฝนตกนะครับเดี๋ยวพาไปชมบ้านเล็กๆของที่นี่กันนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆครับเพื่อนๆเคยมีปัญหาไหมเวลาจะซื้ออะไรเนี่ยมันหาซื้อไม่ได้ไม่มั่นใจร้านอะไรแล้วบางทีมันไม่รู้จะซื้อที่ไหน วันนี้ จบเบ็ดเสร็จที่นี่และทุกสัปดาห์ที่รายการ RACE Society คนที่เขาทำเรื่องอะไรแบบมืออาชีพเป็น10 ปีเขาจะมาพูดเรื่องอะไรให้ฟังแล้วก็มีของดีๆมาแนะนำสัปดาห์นี้พบกันเลยครับเช่นเคยกับเซียวอะไหล่ยนต์สวัสดีครับอ้ามสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่พูดตรงไหมเป็นมืออาชีพเรื่องอะไรจริงไหม <laughs> ตัวจบเขาเรียกตัวจบไม่ใช่ตัวกัดนะคนที่ตัวจบคุณหาอะไรไม่ได้ที่นี่เซียวอะไหล่ยนต์มีให้คุณจบแล้ววันนี้มาพร้อมกับ
อืม ครับ ฟรีล็อก
ฟรีล็อก
แบบมือบิด
ฟรีล็อกแบบมือเด็ด
ฟรีล็อกมันมี auto กับมือบิดแต่แนะนำให้ใช้มือแบบมือบิดจะดีกว่า auto ปัญหาเยอะ นะครับแบบมือบิดจะใช้ก็ลงมาบิดล็อกจะไม่ใช้ก็บิดคำว่าฟรี
เล่าให้ฟังนิดหนึ่ง ตัวนี้มันเข้าไปกับดุมล้อรถออฟโรดโฟวิว
อ่าใช่
แล้วพอบิดไปเนี่ยมันลดภาระของการหมุน
ถูกต้อง
มันทำให้ประหยัดเอาตรงๆเป็นขับสี่คือปลดนะ
เป็นขับสี่ไง โอเค ฟรีล็อกนี่จะบอกก่อนขายเป็นคู่นะครับคู่ละ 1,800 บาททุกรุ่นเลย
คู่ละ1,800
ขายเป็นคู่ไปเลยขายเป็นคู่นะครับคู่ละ 1,800 บาท
ตกอะไร900 บาท
อันละครับ
ไอ้900เมื่อก่อนมันได้แค่ฝาปิดดุม
อืมใช่ใช่
วันนี้ก็มีมาด้วย
อันนี้นี่ฝาปิดดุมอันละ600 บาท อันละ
อันละ
ไอฝาปิดดุมไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นคู่นะ เพราะสมมุติว่าเสียข้างหนึ่งก็เปลี่ยนข้างได้อันละ600แต่ฟรีล็อกควรจะเปลี่ยนเป็นคู่ไปเลยนะครับคู่ละ1,800อ่ะเดี๋ยวผมไล่ให้ดู
Okay.
อันนี้ Ford Ranger 12 วาล์ว
มีอะไรบ้าง ครับ
ครับ WL นะ
ตัวเก่าฟอร์ดตัวเก่า
ตัวเก่าตัวใหม่มันใส่ไม่ได้ละ BT ใส่ไม่ได้ละ
ครับ
อ่ะตัวนี้ Strada นะตัวนี้ TFR Rodeo 2005 2008 3.0 รวมถึง D-Max ใส่ได้ถึง D-Max เลย
TFR คือนี่คือตระกูลไปถึง D-Max โอเค
ตระกูลอีซู ใส่ได้หมด Frontier
ฟอนเทียนิสสัน
ZD 30
นิสสัน
ตัวนี้มา Caribbean SJ 413
ยอดนิยมแคริบเบียน
นะ
รุ่นยอดนิยม
อันนี้ D4D D4D จะแจ้งให้ก่อนใช้ตัวเดียว Tiger มันเป็นรูเล็กนะครับ ถ้าคนไม่รู้ก็วัดดูว่ารูกี่มิลนะครับ แจ้งรูมาถ้ารูใหญ่ถ้ารูใหญ่จะเป็นคานแข็งละ
วัดโล
LN 106แค่นั้นเอง
LN ก็คือรถบุกป่า
นับฟันก็ได้ นับฟันก็ได้31ฟัน30ร่องอะไรเนี่ยนับฟันมา
นับล่องมานับล่องมา
ตัวนี้เทอราโนนะครับ
นิสสันเทอราโน
ตัวนี้ซาฟารีซาฟารีมี29ร่องกับ31ร่อง แจ้งร่องมาก็พอ ราคาเท่ากันหมด 1,800 บาท
เดี๋ยวพี่ถามนิดนึงนี่คือคุณแบบเน้นกับพวกออฟโรดจริงๆเลยนะเพราะว่าอย่างซาฟารีเนี่ย
ครับ
นี่มันแบบ คือ
ก็เนี่ยช่วงเนี้ยคนก็เริ่มเข้าป่ากันละคนเริ่มละ ช่วงเดือน5เดือน6เนี่ยเขาจะเริ่มเข้าป่ากันละ
เวลาเดินทางบนถนนก็ฟรีขับไปธรรมดา
ถนนดำเขาเรียกวิ่งทางดำ
อืม
บิดมาที่ฟรีนะ
อืม
อย่าลืมบิดข้างเดียวนะ ต้องบิดสองข้างนะ บางคนไปบิดข้างเดียวแม่งรถเป๋เลย บิดฟรี
อ่า
พอจะเข้าป่าปุ๊บบิดล็อกคำว่าล็อกสองข้างเลย ก็เป็นขับสี่ละ แค่นั้นเอง
พูดง่ายคือลดภาระของระบบช่วงล่าง
ครับ
นะครับระบบเฟืองแล้วข้อสำคัญคือทำให้ประหยัดจริงไหมนี้
ถูกต้องครับผม
ถึงนิยมแต่เมื่อก่อนเนี่ยขอโทษนะครับมือสองญี่ปุ่นนะบอกราคาหน่อยเมื่อก่อนมือสองญี่ปุ่น
คู่ละ5-6 พัน
ถูกต้อง
ครับ
ตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่แต่ถามว่าอันนี้เป็นคำถามนะไอ้ของมันนี้มันมากับรถถูกไหม
ครับ
รถมันก็ติดมาแบบรุ่นมัน20 ปีเงี้ยอย่างแคริบเบียนเนี่ย20 กว่าปีเกือบ30 ปี
ครับครับ
มันก็ไม่เน่าหมดแล้วข้างใน
อันนี้คือฟรีล็อกนะเดี๋ยวจะมีฝาปิดหัวดุมด้วยอ่ะ
อ่า
ฝาปิดหัวดุมก็คือ
ต่อ
four wheel เหมือนกันแหละเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเฟืองอยู่ข้างในนะครับตัวนี้ของ TFR นะครับ ตัวนี้ Strada
อืม
ตัวนี้ Ford นะครับ
อืม
ฝาปิดหัวดุม four wheel นะครับ อันนี้ D4D Tiger
อืม
นะครับ อันนี้คานแข็ง LN 106นะครับ คือบางคนเขาคือจะให้เป็นขับ 4 ตลอดเวลาก็คือใส่ตัวนี้เลย
อืม
ไม่มีตัวบิดเลย
จบ ไม่ต้องบิดไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องบิดอะไรเลยนะครับ แต่บางคนก็จะ เอาเป็นขับ 2 บ้างขับ 4 บ้างแล้วแต่อารมณ์ก็ใช้เป็นฟรีล็อกไป
เหตุผลที่พี่ไม่ใส่ตัวนี้รู้ไหมเมื่อก่อนคืออะไรอัน
ครับ
มันแพง
มันแพงไง
ปาเข้าไป5-6 พันของเก่าอีก
คานแข็งนี่ผมจำได้ผมเข้าวงการเซียงกงคู่ละ 8,000 ผมยังเคยซื้อขายไปเลย คู่ละ 8,000 ของเก่านะ
ซึ่ง ขอโทษนะครับเพื่อนๆไร้สาระมากแพงแบบมันไม่ได้มีอะไรเลยคือเพียงแต่ว่ามันต้องทนแล้วมันต้องมีประกัน
อืม ครับ ครับ
อ้าวแล้วที่นี่มีประกันไหม
6 เดือนแล้วประกันทุกชิ้นแล้ว
รถมันเข้าป่านะ
ครับ6 เดือน
เจ๊งมา
แตกมาเปลี่ยนเลยแตกเปลี่ยนตัวใหม่
ไม่ต้อง
เปลี่ยนให้เป็นคู่เลยนะคุณถอดมาทั้งคู่เลยแตกข้างนึงก็เปลี่ยนคู่เลย
โอ้โหแน่นอนเพราะฉะนั้นคือเพื่อนๆหลายๆคนโดยเฉพาะ FC ของแคริเบียนที่อยู่ในกลุ่มแคริเบียนช่วยหน่อยเถอะมีราคาส่งด้วยนะถ้าคุณมีจำนวนคุณเป็นร้านแต่งคุณแวะเข้ามาคุณเป็นร้านออฟโรดคุณคุยเข้ามา
ครับ
มีจำนวนมีไม่ใช่ราคานี้อีกนะแล้วถ้าเป็นพี่นะแบบนี้พี่ไม่เอาพี่อยากได้แบบนี้เพราะอะไรปะมันแบบเท่ด้วยแล้ว
เท่
<laughs> ไอ้ข้อสำคัญอ่ะอันนี้คือความจริงนะจากคนที่ใช้อยู่เทอร์ราโน่เมื่อก่อนไม่ค่อยได้บิดหรอกครับ
ครับ ครับ ครับ
เพราะอะไร มันทีเดียวใส่แล้วมันก็เท่แล้วมันก็หล่อแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันหล่อไม่ไหวอ้ำ
อืม ครับ
มือสอง 6,000 5,000 เดี๋ยวนี้มือหนึ่ง
ครับ 1,800คู่ละ1,800
1,800ทุกรายการที่บอกมาในนี้
คู่ละนะครับ1,800
คู่ละ
คู่ละ1,800 ฝาปิดหัวดุมนี่ข้างละ600อ่ะ
แล้วคุณไปเปิดดูได้ทุกแพลตฟอร์มมันจะมีคนขายสารพัดยี่ห้อไม่มีใครมีประกันแบบนี้
ครับ
ถ้ามีประกันรับรองราคานี่ปาเข้าไปเป็นหมื่นเพราะคือเป็นของห้าง
ครับ
ราคาเนี่ยแล้วของห้างนะครับประกัน1 เดือน
ครับ
จำคำนี้ไว้นะเพราะว่า พี่เนี่ยใช้ของห้างเยอะจะรู้เลยว่าประกันแบบโอ้โหจิ๊บจอยมากนะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับรถถนนรถกระบะรถวันนี้มาออฟโรดแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคงมีอะไรเด็ดๆมาเล่าให้เราฟัง
ครับ ครับ เดี๋ยวคอยติดตามอาทิตย์หน้าครับผมครับครับครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับอ้ำครับสวัสดีครับ